ชาวโซเชียลโฟกัสขาแต้วณฐพร แฟนๆ อดเป็นห่วงไม่ได้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวสวยที่เพิ่งจะกลับจากทริปสวีทที่เกาหลีสำหรับนางเอกสาวแต้วณฐพรเตมีรักษ์ที่ควงแฟนหนุ่มไฮโซไนไปเที่ยวเติมเต็มหวานกันอีกแล้ว และหลังจากกลับมาแต้วณฐพรก็หาเวลาว่างให้คุณแม่นิดทันที เรียกว่าเป็นลูกสาวที่น่ารักมากๆ ได้เห็นแต้วณฐพรพาคุณแม่ไปเที่ยวพักผ่อนที่เขาใหญ่ สัมผัสอากาศหนาวๆในช่วงนี้ แต่ไม่รู้ว่างานนี้แต้วณฐพรจะหนาวกว่าเดิมหรือเปล่า จากภาพชุดที่แต้วใส่ถ่ายรูปสวยๆในครั้งนี้ทางสาวแต้วเพิ่งโพสต์ลงอินสตาแกรมนั้น แคปชั่นเล่นใหญ่มาก ซึ่งมีแคปชั่นว่านั่งอยู่คนเดียวเพราะหลงทาง พอเธอมานั่งข้างๆเลยหลงเธอ เรียกว่าแอ๊วแฟนเก่งที่หนึ่งเลยล่ะค่ะคนนี้มักที่จะมีมุกมีคำคมที่น่ารักมาหยอกล้อแฟนอยู่บ่อยครั้ง แต่ดูเหมือนความหวานความแอ๊วของสาวแต้วจะโดนบางสิ่งบางอย่างแย่งซีนละค่ะ นั่นก็คือรอยต่างๆที่ปรากฏบนเรียวขาของสาวแต้ว เล่นทำเอาแฟนๆอดเป็นห่วงไม่ได้ บอกทำงานเยอะขาเป็นรอยหมดแล้วคนสวย ซึ่งถือว่าเธอนั้นทั้งสวยทั้งเก่งทำงานไม่มีวันได้พักเลยจริงๆค่ะ ขอบคุณภาพแต้วไฮโซไนภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สยามนิวส์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ